景色、びよういん、台所、経験、力、人気、形、色、味、ガム、品物、値段。
สวัสดีค่ะ มินาซัง คอมบังวา สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันนะคะกับคำศัพท์มินนะโนะนิฮงโกะบทที่ ยี่สิบแปด นะคะ ซึ่งเวอร์ชันนี้เป็น version สอง นั่นเองนะคะ ซึ่งก็มีการแก้ไขคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ จากที่ เอฟ ซี นะคะได้ให้คอมเมนต์มานะคะ ก็เลยอยากปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะคะ ก็เรามาเริ่มลุยกันเลยดีกว่านะคะ กับ version สอง นะคะ ซึ่งคำศัพท์ของบทที่ ยี่สิบแปด นะคะ ก็มีไม่เยอะนะคะ แต่ก็สามารถที่จะเอาไปทบทวนนะคะ เตรียมสอบ JLPT เอ็น สี่ กันได้นะคะ ถึงจะในเดือนกรกฎาคมนะคะ จะถูกยกเลิกไปนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ซึ่ง kwan เองก็ขอเลื่อนไปสอบในเดือนธันวาคมนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอตัดสินใจก่อนนะคะ ว่าจะสอบ N อะไรนะคะ ก็มาลุยกันดีกว่านะคะ สำหรับการเตรียมพร้อมนะคะ กับ หก เดือนนะคะ โรคุคาเกสึนะคะ สำหรับการเตรียมสอบ JLPT ในเดือนธันวาคมกันค่ะ งั้น ฮาจิเมะมาโช มาลุยกันดีกว่าค่ะ กับคำแรกนะคะ คำว่า อุเรมัสนะคะ อุเรมัส อุเรมัสเนี่ยก็แปลว่าขายนะคะ ขายดีขายได้นะคะ ซึ่งอุเรมัสเนี่ยก็เป็นรูปสามารถนะคะ ของคำว่าอุริมัสนั่นเองนะคะ ซึ่งในนี้ก็คือปังกะอุเรมัส ปังกะอุเรมัสนะคะ ก็แปลว่าขายขนมปังได้นะคะ ขายขนมปังเนี่ยขายดีนะคะ คำต่อไปนะคะ คำว่าโอโดริมาสนะคะ โอโดริมาส โอโดริมาสเนี่ยก็แปลว่าเต้นรำนะคะคำต่อไปนะคะ คำว่าคามิมัสนะคะ คามิมัสก็แปลว่าเคี้ยวนะคะ เคี้ยวหรือกัดนั่นเองนะคะ คำต่อไปนะคะ คำว่าเอลาบิมัส เอลาบิมัสนะคะ เอลาบิมัสเนี่ยก็แปลว่าเลือกนะคะ หรือคัดเลือก หรือภาษาอังกฤษก็คือคำว่า selection นั่นเองนะคะ คำต่อไปนะคะ คำว่าคโยอิมัส คโยอิมัสนะคะ คโยอิมัสเนี่ยก็แปลว่าเดินทางไปกลับนะคะ มหาวิทยาลัยนะคะ อย่างเช่นคำว่าไดกะคุนิคโยอิมัส ไดกะคุนิคโยอิมัสนะคะ ก็แปลว่าเดินทางไปกับมหาวิทยาลัยนะคะ หรือถ้าเรานะคะเดินทางไปกลับระหว่างบ้านกับบริษัทนะคะ เราก็สามารถใช้ได้ว่าไคชานิ ไคชานิคโยอิมัส ไคชานิคโยอิมัสนะคะ ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะคะสำหรับใครที่ต้องเดินทางไปทำงานทุกๆวันนะคะคำต่อไปนะคะคำว่า เมโมชิมะเมโมชิมะนะคะเมโมชิมะก็แปลว่าจดนะคะจดหรือบันทึกนะคะซึ่งก็มาจากภาษาอังกฤษคำว่า memo นั่นเองนะคะคำต่อไปนะคะคำว่ามาจิเมะมาจิเมะนะคะมาจิเมะมาจิเมะเนี่ยก็แปลว่าขยันขันแข็งนะคะเอาจริงเอาจังซึ่งคำว่ามาจิเมะเนี่ยเป็นคำคุณศัพท์นะนะคะ คำต่อไปนะคะคำว่าเนชินนะคะเนชินเนชินเนี่ยก็แปลว่า กระตือรือร้นนะคะกระตือรือร้นตั้งใจมุ่งมั่นนะคะที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะคำต่อไปคำว่าเอไลนะคะเอไลเอไลแปลว่ายิ่งใหญ่น่าชมเชยนะคะน่านับถือนั่นเองนะคะคำต่อไปนะคะคำว่าโจโดอีโจโดอีนะคะโจโดอีแปลว่าพอดีนะคะซึ่งคำนี้ก็ได้ยินบ่อยๆนะคะสามารถเอาไปนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ คำต่อไปนะคะคำว่า เคชิคินะคะเคชิคิเคชิคิก็แปลว่าวิวทิวทัศน์นั่นเองนะคะเคชิคินะคะคำนี้นะคะเคชิคิเคชิคิแปลว่าวิวทิวทัศน์นะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นโอโอคายามะโอคายามะโนะ เคชิคิโอคายามะโนะเคชิคิค่ะคำว่า びよういんนะคะ びよういんนะคะ びよういん びよういんเนี่ยก็แปลว่าร้านเสริมสวยนะคะซึ่งคำนี้นะคะในคลิปที่อยู่ในเวอร์ชั่นที่หนึ่งนะคะเวอร์ชันแรกนะคะคำนี้นะคะพิมพ์ผิดนะคะซึ่งคำนี้ ใน คลิปแรกนะคะก็จะเป็นคำว่า เบียวอินนะคะเบียวอินเบียวอินนะคะเบียวอินเนี่ยจะแปลว่าโรงพยาบาลนะคะเบียวอินเบียวอินที่เป็นคันจิตัวนี้นะคะก็แปลว่าโรงพยาบาลนะคะซึ่งมีเสียง ใกล้เคียงกันกับคำว่า びよういん มากๆเลยนะคะ びよういん แปลว่าร้านเสริมสวยนะคะ คำต่อไปนะคะคำว่าไดโดโกโรนะคะไดโดโกโรไดโดโกโรก็คือห้องครัวนั่นเองนะคะก็คันจิก็จะเป็นคำนี้นะคะซึ่งคำว่าโดโกโรเนี่ยก็มาจากคำว่าบะโชนั่นเองนะคะ คำต่อไปนะคะคำว่าเคเคงนะคะเคเคงหรือ experience นั่นเองนะคะเคเคงแปลว่าประสบการณ์นะคะซึ่งถ้าเราจะบอกว่าเรามีประสบการณ์นะคะเราก็สามารถใช้ได้ว่าเคเคงกะอาริมัสเคเคงกะอาริมัสแปลว่ามีประสบการณ์นะคะหรือถ้าเราจะบอกว่าได้ประสบการณ์นะคะเราก็จะเปลี่ยนจากกะอาริมัสนะคะเป็นโอชิมะนะคะก็กลายเป็นเคเคงโอชิมะนะคะเคเคงโอชิมะนะคะก็แปลว่าได้ประสบการณ์นะคะหรือปรับอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะซึ่งถ้าจะเอาแบบจำไปใช้ได้เลยนะคะแนะนำว่าจำเป็น วลีไปเลยก็ได้นะคะเป็นเคเคงกะอาริมานะคะก็แปลว่ามีประสบการณ์นะคะหรือจะเป็นเคเคงโอชิมานะคะก็แปลว่า ได้ประสบการณ์นั่นเองค่ะคำต่อไปนะคะคำว่าจิคาระจิคาระนะคะจิคาระเนี่ยแปลว่ากำลังนะคะ power นั่นเองนะคะซึ่งคันจิตัวนี้นะคะมีหน้าตาคล้ายๆคำว่าคะนะคะที่เป็นตัวอักษรคาตาคานะนะคะคำต่อไปนะคะคำว่านินคิ นินคินะคะนินคิ แปลว่าเป็นที่นิยมนะคะเป็นที่ชื่นชมนะคะหรือ popular นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะกักคุเซนิกักคุเซนินินคิกะอาริมะนะคะ กักคุเซนินินคิกะอาริมะนะคะก็บอกว่าเป็นที่ชื่นชอบในหมู่นักเรียนนั่นเองนะคะ มาดูกันต่อเลยนะคะกับคำศัพท์ของบทนี้นะคะซึ่งกริยาของบทนี้ก็หมดไปแล้วนะคะเรามาดูในส่วนของคำศัพท์ที่เป็นคำนามกันดีกว่านะคะกับคำแรกนะคะคำว่าคาตาจินะคะคาตาจิคาตาจิก็คือรูปร่างรูปแบบนั่นเองนะคะคำต่อไปนะคะคำว่าอิโรอิโรคำนี้เราน่าจะคุ้นเคยกันตั้งแต่บทแรกๆเลยนะคะก็คือคำว่าสีนั่นเองนะคะก็คือคันจิจะมีหน้าตาแบบนี้นะคะอิโรแปลว่าสีนะคะคำต่อไปคือคำว่าอาจิอาจินะคะก็ แปลว่ารสชาตินะคะซึ่ง ถ้าเราได้ยินเรื่องของอ่าผงปรุงรสของแบรนด์หนึ่งในไทยนะคะอาจิยุนอาจิโนโมโตะนะคะ คำนี้ก็มีคำว่าอาจิอยู่ด้วยนะคะแปลว่ารสชาตินะคะคำต่อไปนะคะคำว่ากามุกามุนะคะกามุก็แปลว่าหมากฝรั่งนะคะถ้าเราจะบอกว่าเราเคี้ยวหมากฝรั่งนะคะก็จะใช้คำว่ากามุโอะคามิมัตกามุโอะคามิมัตนะคะก็คือบอกเคี้ยวหมากฝรั่งนั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะคำว่าชินาโมโนะนะคะชินาโมโนะชินาโมโนะเนี่ยก็แปลว่าสิ่งของหรือสินค้านะคะซึ่งก็จะมีคำว่าฮินนะคะแล้วก็คำว่าโมโนะรวมกันนะคะกลายเป็นชินาโมโนะนะคะ คำต่อไปนะคะคำว่าเนดันเนดันก็แปลว่าราคานะคะ ถ้าเราจะเอามาผวนเล่นกับภาษาไทยนะคะเนดันดัน เนดันนะคะบันไดนะคะก็ใช้ได้นะคะเนดันแปลว่าราคานะคะส่วนไคดันเนี่ยจะแปลว่าบันไดนะคะ อันนี้ขอเสริมให้อีกนิดนึงนะคะ มาต่อกันนะคะกับคำนี้นะคะใครๆก็ชอบใช่ไหมคะทุกๆวันสิ้นเดือนหรือวันกลางเดือนนะคะก็กับคำนี้นะคะคิวเรียวนะคะคิวเรียวคิวเรียวนะคะก็แปลว่าเงินเดือนหรือ salary นั่นเองนะคะคำต่อไปนะคะคำว่าโบนัสโบนัสนะคะโบนัสก็แปลว่าโบนัสนะคะคำต่อไปนะคะคำว่าเกมุเกมุนะคะก็แปลว่าเกมคอมพิวเตอร์นั่นเองคำต่อไปนะคะคำว่าบังกุมิบางกุมินะคะคำนี้คันจิตัวนี้นะคะแปลว่ารายการวิทยุหรือโทรทัศน์นะคะซึ่งคันจิตัวนี้นะคะจากที่เคยลองทำข้อสอบ JLPT มานะคะก็มีออกข้อสอบในระดับ เอ็น สี่ ด้วยนะคะ คำต่อไปนะคะคำว่าโดรามะโดรามะโดรามะก็คือละครนั่นเองนะคะใครชอบดูโดรามะกันบ้างคะ หรือจะชอบอนิเมะอย่างเดียวหรือเปล่า ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะคำต่อไปนะคะคำว่าคาชุคาชุนะคะคาชุก็แปลว่านักร้องนะคะ ซึ่งคำว่าคาชุนะคะ มีคำว่าอุตะนะคะ อุตะอุตะอุนะคะ ที่แปลว่าร้องเพลงด้วยนะคะคำนี้นะคะ มาต่อกันนะคะ กับคำว่าโชเซสึนะคะ โชเซสึ โชเซสึนะคะ ก็แปลว่านวนิยายนะคะ ซึ่งถ้าบอกว่าเป็นนักเขียนนวนิยายหรือนักประพันธ์นะคะ ก็คือโชเซสึกะ โชเซสึกะนะคะ ก็แปลว่านักเขียนนวนิยายนะคะ นักประพันธ์นั่นเอง ซึ่งคำว่าขานะคะ ก็จะเป็นคำปัจจัยนะคะ ใช้กล่าวถึงผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะ หรือความรู้แขนงใดแขนงหนึ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งคันจิก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ คำต่อไปนะคะ จุดๆๆ ขีนะคะ ขี ขีเนี่ยก็แปลว่าเครื่องนะคะ อย่างเช่น เครื่อง เครื่องซักผ้านะคะ ก็คือเซนตาคุกินะคะ เซนตาคุกินะคะ ก็แปลว่าเครื่องซักผ้านั่นเองค่ะ มาต่อกันเลยกับคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับบุคคลในครอบครัวนะคะ สมาชิกในครอบครัวนะคะ กับคำแรกนะคะคำว่ามุสุโกะ มุสุโกะนะคะ มุสุโกะ มุสุโกะเนี่ยก็แปลว่าลูกชายนะคะ ซึ่งก็เป็นลูกชายของฉันนะคะ ซึ่งถ้าเป็นลูกชายของผู้อื่นนะคะ ก็จะใช้เป็นมุสุโกะซังนะคะ มุสุโกะซัง ก็แปลว่าลูกชายของผู้อื่นนะคะ คำต่อไปนะคะคำว่ามุสุเมะ มุสุเมะนะคะ มุสุเมะก็คือลูกสาวนะคะ เป็นลูกสาวของฉันนะคะ ซึ่งถ้าเป็นลูกสาวของผู้อื่นนะคะ ก็จะใช้เป็นมุสุเมะซัง มุสุเมะซัง ซึ่งการใช้คำว่าซังนะคะ ก็เป็นการยกย่องให้เกียรตินั่นเองนะคะคำต่อไปนะคะคำว่าจิบุนนะคะ จิบุน ก็แปลว่าของตัวเองด้วยตัวเองนะคะ หรืออย่างขวัญตอนนี้นะคะ ก็ชอบใช้คำว่าจิบุงเดะนะคะ จิบุงเดะด้วยตัวเองนะคะ ก็อย่างเช่น จิบุงเดะ เคกิโอสึคุริมะนะคะ ก็บอกว่าทำเค้กด้วยตัวเองนะคะคำต่อไปนะคะคำว่าโชไลนะคะ โชไล โชไลเนี่ยก็แปลว่าอนาคตนะคะ ซึ่งจะมีอีกหนึ่งคำนะคะ ก็คือคำว่ามิไลนะคะ ที่แปลว่าอนาคตเหมือนกันนะคะ ซึ่งคำว่าโชไลกับมิไลนะคะ ก็มีความหมายที่ใกล้เคียงกันนะคะ แต่ว่าเคยไปนั่งดูในช่อง YouTube นะคะ อาจารย์หลายๆท่านก็มีการอธิบายให้ฟังนะคะ ว่าความแตกต่างระหว่างการใช้โชไลกับมิไลนะคะ มันใช้ยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวไว้จะไปนำคลิปตัวนั้นนะคะมาแปะให้อีกทีนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะคำต่อไปนะคะคำว่าชิบารากุชิบาราคุนะคะชิบาราคุเนี่ยก็แปลว่าสักครู่ใหญ่ๆนะคะ ช่วงระยะเวลาหนึ่งนั่นเองนะคะคำต่อไปนะคะคำว่าไทเทไทเทนะคะแปลว่าส่วนใหญ่ส่วนมากโดยทั่วไปนะคะ ซึ่งคำนี้นะคะคำว่าไทเทนะคะ รอบของ JLPT ที่ผ่านมานะคะ ก็เห็นมีช้อยช้อยเกี่ยวกับคำศัพท์คำนี้ด้วยนะคะ คำต่อไปนะคะคำว่าโซเลนิโซเลนินะคะโซเลนิเนี่ยแปลว่ายิ่งใหญ่ยิ่งไปกว่านั้นนะคะนอกจากนั้นนั่นเองนะคะส่วนโซเลเดะนะคะก็แปลว่าเพราะฉะนั้นดังนั้นโดยทั่วไปนั่นเองนะคะซึ่งสังเกตว่าคำช่วยที่ตามหลังมานะคะแตกต่างกันแค่นิดเดียวนะคะความหมายก็แตกต่างกันแล้วนะคะเย้ก็จบกันไปนะคะสำหรับในส่วนของการอธิบายคำศัพท์นะคะเดี๋ยวเราไปฟังคำศัพท์นะคะเสียงจาก ซี ดี กันนะคะเพื่อที่จะได้ฝึกทั้งในเรื่องของสำเนียงนะคะแล้วก็ฝึกฟังการออกเสียงที่ถูกต้องด้วยค่ะงั้นไปเริ่มกันต่อใน part ต่อไปกันเลยค่ะ
だいにじゅうはちか、言葉。売れます。踊ります。噛みます。選びます。通います。メモします。真面目。熱心。偉い。ちょうどいい。景色。びよういん。台所。経験。力。人気。形。色。味。ガム。品物。値段。給料。ボーナス。ゲーム。番組。ドラマ。歌手。小説。小説家。か。き。息子。息子さん。娘。娘さん。自分。将来。しばらく。大抵。それに。それで。会話。ちょっとお願いがあるんですが。実は。会話。うーん。